ค่ะ
ที่หนังสือของโรงงานอ่ะ
ใช่ไหม
เงียบเลย
เงียบใช่ไหม
เงียบเลย มีแต่กล้องอยู่
แต่ของพี่นี่มาตรฐานที่สุดแล้ว
ใช่ใช่
ในบรรดาที่ขอ
มันมีโปรแกรม
ครับ
มีซอฟต์แวร์เราขอ BLI ด้วย
อ๋อเหรอ
เรากำลังยื่นขออยู่ อีกหน่อยที่จังหวัดตรังต้องทำอย่างนี้เยอะจะได้ทำรายได้เราจังหวัด
ใช่ ก็ดีแล้วพี่ทำ
ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานภาครัฐราชการและเอกชนประกอบด้วย
ครับ เรียนท่านนายแพทย์
ในสถานประกอบการในวันนี้ ด้วยปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดการรักษาในโรงพยาบาลมีแนวโน้ม เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับ เป้าหมายเฉพาะและบังคับใช้มาตรการควบคุมที่จำเป็นเพื่อมุ่งชะลอและสกัดกั้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส 2019 อย่างเร่งโดยผู้ประกอบการโรงงานอุตสาหกรรมที่มีลูกจ้าง 100 คนขึ้นไปในพื้นที่จังหวัดตรัง ร่วมโรงงานอุตสาหกรรมคลี่คลายลงหลังจากการดำเนินการตามมาตรการดังกล่าว หน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานแอนด์โปรดักต์จำกัดเมื่อวันจันทร์ที่ 28 มิถุนายน 2564 โดยผู้
คือว่า เราลดลงก็จริง แต่จังหวัดข้างเคียงกับกรุงเทพมหานครยังไม่ลด นั่นก็คือแหล่งที่สามารถนำมาแพร่เราได้ ในขณะที่การเดินทางเรายังไม่ล็อกดาวน์ทั้งประเทศ อันนี้เป็นข้อสังเกตที่ผมพูดให้ทางบริษัทที่จะลงนามวันนี้ได้รับทราบด้วยว่า ถึงแม้ว่า สถานการณ์ของเราลดก็จริงลดอาจจะลดชั่วคราว เพราะฉะนั้นมันเกิดได้ทุกเมื่อ ที่จะปะทุขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นอะไรที่ดูแล้วเป็นกิจกรรมเสี่ยงหรือเป็นแหล่งสุ่มเสี่ยงของการแพร่ระบาด เราต้องมีมาตรการป้องกัน นะครับ ผมเคยตั้งคำถาม ทำไมของเรามีโรงงานไม่เท่าไหร่ พูดถึงว่าของเราในแหล่งท่องเที่ยวซะมากกว่า โรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็น้อยลงว่า วันนี้ในการ MOU เนี่ยมันไม่ใช่ว่าแค่มาทำ MOU เพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าท่านมาทำ เมื่อกี้สอบถามทั้งสองบริษัท มีทั้งจุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละสองบริษัท ซึ่งต้องเอาไปค้นเข้มแข็งและปฏิบัติได้ดี คือคุณต้องไปทำ MOU อีกชั้นหนึ่งของบริษัท บริษัทต้องไปทำ MOU กับ subcontract ของคุณ คุณต้องไปทำ MOU กับไอ้คนงานที่เดินทางไปกับของคุณ มันถึงจะไม่ใช่ว่าของเราจะปลอดเพราะฉะนั้น 50-50 เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าท่านไม่อยากให้เกิดทุกคนต้องช่วยกัน หรือเปล่าผมไม่รู้ เพราะฉะนั้นต้องมีคนกำกับในขั้นตอนต่างๆที่พูดเมื่อกี้เนี่ยการรวมกลุ่มกินข้าวการรวมกลุ่มกินเหล้าเนี่ยอาจจะไม่มีแต่ว่าไม่รู้แอบ
มี subcontract ซึ่ง subcontract เหล่านั้นเนี่ยมันดูเหมือนจะไกลมือของบริษัทตัวเองไปนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าก็ อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกก็มีทางออกก็ต้องไปทำ อะไรอะ MOU MOU <laughs> ย่อยๆลงไปอีกนะครับ ตรงนั้นเนี่ยผมก็ไม่ประสงค์ท่านผู้ว่าก็ไม่ประสงค์บริษัทก็ไม่ประสงค์ ยิ่งตัวในการ ภาพรวมของจังหวัดตรังเราเนี่ยตัวเลขมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ ผมเคยรายงานท่านผู้ว่าไปว่า สัปดาห์แรกเนี่ยเรามีระบบให้คนงาน report เราโดยตรงเลยนะครับทุกวันทาง Google Form เนี่ย ว่า
ขออนุญาตน้องนนท์ออกไปก่อน
ครับ ใช่
อันนี้เสร็จแล้วอ่ะโอเคนี่ของท่านใช่ไหม เซ็น เซ็นตรงนี้กันเซ็นข้าง
ผมต้อง
แป๊บ
เพราะไอ้ที่
นายก
เต็มเต็มเลย
ขอบคุณค่ะ
เล่า
ลำดับต่อ
ที่ประชุมกรรมการวางแผนฟัง ที่เจอมาแล้ว
โอเคเรียบร้อย
รายงานมายืนเข้า ยืนเข้ายืนเข้าให้เห็นหน่อยให้เห็นหน่อย ทำสิ่งนี้บ้างดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมโทรไปบอกมา
ได้ค่ะ
โอเค
เข้าไป
เห็นไหม ยืนหน่อย มาท่านประธานมา
ตอนนี้แรงงานต่างชาติก็ไปส่งไปที่โรงพยาบาลผมได้ด้วย
ได้แล้วเหรอได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ได้แล้ว
เยี่ยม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 
เขาแจ้งมาแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
ก็มีงบอยู่900 ล้าน
โอเค
ค่ะ
โอเค
มีแรงงานพม่าไหม
มี
ส่งไปได้เลย
เยอะเลย
ส่งมาเลย
เอามาเลยใช่ไหม